นิทานเรื่องกระต่ายกับเตา่าวันหนึ่งกระต่ายป่าหูรอเต่าว่าขาสัน้นและเดินเชื่องช้าเมื่อเต่าได้ยินจึงท้าทายกลับไปว่าถึงเจ้าจะวิ่งเร็วแต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกันข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่แต่กระต่ายป่ากลับมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอนมันจึงตอบตกลงโดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสินเมื่อถึงวันแข่งขันกระต่ายป่ากับเตา่าก็มาวิ่งแข่งกันเตา่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอ และไม่หยุดพักส่วนกระต่ายป่าวิ่งนำเต่าไปมากก็ชะล่าใจคิดว่าถ้างีบหลับสักครู่เต่าก็คงยังตามไม่ทันจนเวลาผ่านไปกระต่ายป่าสะดุ้งตื่นมองซ้ายมองขวาไม่เห็นเต่าจึงรีบวิ่งอย่างสุดแรงแต่ก็ช้าไปเสียแล้วเต่าได้มาถึงเส้นชายก่อนและกําลังนอนพักผ่อนอย่างสบายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพุทธภาษิต อนิพินทีการิสาสมัท,ธธโทัโธวิปัจ,จติประโยชน์ย่อมสำเร็จโดยชอบแก่ผู้ทำโดยไม่เบื่อหน่าย by Black Barber